บัดนี้เป็นครั้งที่หนึ่งตรงกับวันที่10พฤศจิกาสองพันห้ารข้าพระเจ้านายชชริศสอนราชขอเป่งวาจาสาธยายพูดธม์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคาวัมปติเถระเจ้า องหลวงปู่สาเร็จลุนหลวงปู่คุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพระเจ้านี้ขออนุภาพแห่งคุณพระรันาตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายจงดลบันาดาลให้จิตของข้าพระเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปสมันตาจักวาเรสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสัสสะสุนันตุสักขโมกถังสักเคกาเมจะรูเปนคิริศิละตะเลจันตริเขวิมาเนที่เปรัตเถจากคาเมตารุวนาคะหะเนเคหะวัตถุมมหิเขเต ภูมมาจายันตุเทวานชรทราวิสเมยักขะกันทพนาขาตินทานตาสันติเกยังมุนิวรละวัจนะสาตะวมีสุนันตุธาารธมาารมสวนรคารอายัยยปัฏฐานตาธรรมสวนรคารอัยยปัฏฐานตาธรรมสวนรคารอัยยปัฏฐานตาสมตัาาตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัาาตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธโมตสสะพคะวัโตอรหโตสมาสุพุตสสะนัตติเมสระนังอัญพุทโโเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธานัตติเมสระนังอัญงธโมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธานัตติเมสระนังอัญงสัพโคเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหตุสัพพธา <Cornell>. มหาการูนิโกนาโถอัตายะสัพพานิน hmm. ังปูเรตวะบาามีส yeah. mm ัพพะปโตสังโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตูสัพุปัตถวามหาการูนิโกนาโถอิตายะสัพพานินังปูเรตวะบาลมีสัพพะตโตสัพโพทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตูสัพุปัตถวา มหาการุณิโกนโทสุขายะสัพพานิัาปุเรตวาบารมินสภาปัตโตสัมโพชิมุตตำหังเอเตนะสัจวัเชนะมะมาโหตุสัพุปัทวาเอวเมนสุตังเอกังสะมมยังพักวาสกเกสุวิหารติกะปิระวัตถุสมินมหาวันนีมหาตาภิกขุสังเคนะ สติปัจจามัตเตหิพิภุสเตหิสัมถิเหหว่าอรหันเตหิทัสศนิจตารุปทาตุณิเทวตาเยวณียะนัสันนิปิติตาหุติภะคะวันตังทัศนายะปิภุสังคัจาอัตโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนาตตาโขสิอายังโขะคะขวาสักเกสุวิหารติกะปิระวสุตจมิงมหาวันีมหาตาพิภุสังเคนานสติปัจจามัตเตหิพิภุสเตหิสัมถิเหหว่าอรหันเตหิ ถัสสหิจารุกัฏาตุหิเทวตายาภุญยนาสนิปติตาของติพัคขวันตังถัสสันายาภิกขุเสกัจฉายานุนะมยัามีนาภะพะวาเในุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตตวะพะวาโตสันติเกีปเจกะคาถาปเสนยามติอัตโกตาเทวตายสียัตถาปินามะกะเราวาปุริโสสัมมารถทีตังวาภาหังภาษาโดยยัปภาษาทีตังวาภาหังสัมมิเฉยยะเอวะ มิวัสุทาวาเสสุทวสุอัตรหิตาพรวโตปุตะโตปตุระหังสุอัตโตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกมตังอัทังสุเอกมตังทิตาโูเอกาเทวตาพระวโตสัติเกอิมงคอาภาสิมหาสมัยโยปวนสมิเทวกายาสมาพัฒนาฆาตธรรมิมัธรรมสยังทักิตาเยวะอภารจิตตสัคติอตุคุอภา เทวตาภะคาวาโตสันติเกอีมังคตังอาฟาสิตธะพิฆวะสมะทหังสุจิตังอัตโนุชุกะมังกัสสุสารธีวะเนตานิขะเหตวะอินทิญานิรักขติปะิฏานิอัตตะโขอปาราเทวตาภะคาวาโตสันติเกอีมังคตังอาภาสิเจตวะทีระเจตวะปาริสังกิตคีระโอหัจัมมังเนชาเตจารติสุทธวิมารา จะคุปมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอัปราเทวตาพะคขวาโตสันติเกอิมฆาถังอาภาสียิเกติพุทธังสารนาคาตาเสีนติขมิสสันติอปายปุ่มิปะหายยมุนุสังติังเทวะกายยมบริปุรสันติติอัตโขภะคขวาภิกขุอัมมันเตศยพุนเยนะพิโเวทสักสูนปะทาตุสุเทวตาสนิปาติตาโมติตัสหักตังทสัญญายะ ทิกุสังขัดใจเยปิเตวิกขวะอหิสุงอัติตามัตฐานังอรหันตุสัมานพุทธาเตสัมผีภะกกบาลตานังเอตตปรมายวะติวัตตาสัญญปิตตาอหิสุตเสยถาภีไม่หังเอตระหิเยาวิเตวิกขวีพวิสัติอนัคตาธรรมัตานังอรหันตุสัมานพุทธาเตสัมผีภะกกบาลตานังเอตตปรมายวะติวัตตาสัญญปิตตาภะวิสันติเสยถาภีไม่หังเอตระหิอาจิคิสัมมิพิกขวีเตวะกายจานังนามานิ เตยิสามิพิกาวิเทวกายานนาณามานิเทสิสามิพิกาวิเทวกายานังนามานิตัสษุณานัตสาตุกลงมานาสิการธาปสิสามิติเอ็งมะพเตติโกเตภิกขุภะคะวาโตปัจจตสุสุภะคะวะเลตตาห้าวชาสิโรกมโนตกสามิยะถาภุมมาตธาสิตายสิตาทิริคปะรังปหิตตาสัมณ์เหตตาปุถุสิหาวัสสัญญาลงมหสารพิสัมุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิราปิโยปจัสเตยยะตวาวันนี้กับพิรุวัตเวีตัวอมันตยิสัทธาสาวกีสัสนิรติทิวกายาอภิกันตาเตวิชนะทพิเกโุเตจอัตตาปมะกรุงสุตวะพุทธสาสานาเตสัมปะตุเรกุยานังอมุต้สานัตสันังอภิเกสัตะมาตักขุงสาหัสังอัตตาสัตติริสตังเอเก สหัสสานังอมโนสารมตัสสูหังเปกินัตตมตคุํที่สาสุภาอุทาอภูงตันจะสภังอภิญญายาวะวักขิตตวาราชะขมาตตุอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนีระเตเทวะกายาอภิกันตาเทวีชนันทะอิกาวเวะัิมิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขะุมังกะเปวะวะอิิมันโตติมันโตนวันโตยะสัสสิมทมันนอภิามภิกขุสงตินัง เจษฎสสตรหิมาวตายขันโนตวันนิโน่ที่มันโตสุติมันโตนวันตยัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิคุนสัวนิติงวนังชาตาคิรติสาสายขานโนตวันิโน่ที่มันโตสุติมันโตนวันตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุภิขุนสัิติงวงอิเจเตโสรสัสสตัสยขานนตวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันวันตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุ พิกขุนางสาวมิตริมว่นางเวสามารถเวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาอ่นโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุภิกขุนางสาวมิตริมว่นางภูมิโรราชกหิโกเวสุรัตนนิเวศนนังเพียญนาสัตาสหัสังยักขานังกรยืรุปสติภูมิโรราชกหิโกสุปากาสสาวมิตริมว่นางโพรริมจัสสังลาชาทัตตารัตถวปัสาสติ อันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตปิตัสสะภะหมุตตะนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมโตวนนาวันโตยัสสศิโนมวันทัพพานัอภิกรรมุพิโคยังสมิติมุนังทักขีนันจัตทีสังราชาวิโรห์ตประสาสติตคุมพันธานัอธิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตปิตัสสะภะหมุตตะนามามหาพลา จิตที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสะสิโนโมทามนาอภิกรรมุมพิโุนังสวิติงวะนังปัจฉิมันจัดที่สังราชาวิรูปภูภาษาสตินาคานังที่ปติมหาราชายัสสะสิโสพุทธาปิตาสังอาหุอิทัณามามหาพราริทีมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสะสิโนโมทามนาอภิกรรมุมพิโุนังสมวิติงวะนังอุตตรันจัดที่สังราชาวิโรตัประศาสติยขันนันติปติมหาราชายัสสะสิโส ตัปิตตสาภะของภูอิตัณนามามหาปาราอิทิมโตชุติมโตปะเนาวมันโตยัสสสีโนมุทัมนาอภิกรมุงิขุสามิติงวะนังปุริมัติสังตะตัตถะโตทักขีนีนาวิรูปะโขปชิวินาวิรูปะโขมุเรโรอัตตรังทิสังจตารูเตมหาราชาสมัญจาตจุโรทิสาตันทัตมานาอัตตะสุวะนิกาปิโรวัตถวิติสังมยาวิโนทัสสะอากุวตจมมิกาสัตถามายาภูเกียนทุเวียนทุวิภูจักยิปุ ปนานโตอบัมัญโยจัตถิวสุตถุตุเตมตริริตตาเสโนจัคขัตโพนโรราชาชนโงสพโพอาคูปจัตสิโกเจวติมพรุสุวิยวัจะสายเจจานเจราชาโนอันทปาสหาราชพีโมธามนาภิกขมุภิกขุนสุเมิติวะนังอัฐาคูนักภาษานาคาวิสลตาตทหัรชัตตกากัมพระรัชตระอาคูปยัญคาสหายติภิ มูนาตตารัฐาจะอคุณคายัสสินโนเอราวันโนมหานาโสุภัสสมิติเงนังเยนัการาชิสหัสาหารติทิพติตชาปกิวิสุทธิจักขูวิหายาสติวนัมชาปัตาสิตาจิตตาสุปนัยติเตสนะมะอภัยันตานาคาราชานามาสีสุปนนาโตเขมมากาสีพุทโธสัญหาหิวจาหิอุปหายันตานาคาสุปนนาสะระนามกังสุ พูดธรรมทาตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิาตาปาตารวัศวัตเติอิทิมันโตยัสสินกาลกัญชามหาภิรมาอสุราธานเาวกาสาเว,วปจ,จิตติสจิตติจปหารโทมันะมหาราโทนะโมจีสหสันตะสัญญตันจะรับพระเลสตันจะพระลิปุตตานังสัพเปวโรจนามกาสนัยยิตตวะขาริสืนงัง ราหุพัทธมุปาขมุงสัมมาโยเทนิคันณันเตปิขุนังสัพพิติงมะนังอาปูจเทวะปัตถวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมโภยยะสัสสหะเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายะสสิโนทัสสิเตระสัทธากยาสเปนานัตตวันทิโนอิทิมันตุชุติมันตุนักวัตตุยะสสิโนวัฒมนาอภิคุณัุภิคุนังสัมมิติงมะนังเวทุจเทวะสหะเรจอาสมาตะทุเวนา จันทสุปนิสาเทวะจันทามกูปุริกิตาสุริยะสุปนิสาเทวะสุริยามาภูภุรักิตานักตานิภูรักิตาวาอากุมันทาวาฬกาวสุนังสุโมเสตุสกุปะฆัปุรินทัตโตทศเสตทัสทากายาสปินานตะวันีนอิติมันโตชติมันโตวันแนวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติเงินะอัถาภูสหภูเทวะชลามากิสิธาทิวะ อริจการเจโรชาจะอมมาบุปผิกาสิโนวัฏฏนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิราอาคูอาคูวัวมนิสิโนวันิสิโนท่าเสตเถท่าสัทธากายาสเปนานาแต่วันิโนอิทิวันโตชุติมันโตนักวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกรรมุภิขุนัสสามิติมวัณังสมานามหาสมานามนุสสะมนุสสุตตามาทิฐาปตุสิกาอาคู อากูมโนปทุสิกาถากูหาโรโยเทวายิจตโรกิตวสิโนปารักามหาปารักาอากุเทวายเจสสิโนทัศสเตทัสสัทธากยสเพนานตตะวนิโนอิติมันโตชติมันโตวันนังมันโตยัสสิโนโมทามะนิอภิกกรรมภิกขุนจะมิติมวนัสุกากรุปหาอรุณาอากุเวคขานิสาสหอุทาจักไฟหาปาโมุขาอากุเทวายวิจักขันสัทธามาตหาลักขจาร มิสกาจากยัสสิโนท่านักยังอาคาปัจจนโนยุทิสาอภิวัตสติตัศเสติทัศทากายาสเพนานัตตะวนิโนยิทิมันโตชุติมันโตวันโนมันโตยัสสิโนมมทามินาภิกังมพิกุณังสัมพิติมุนาเกมิยาตุสีตายามากันเะกาจากยัสสิโนสังพิถการละมาเสธาชตินามาจัจจอาสวานิมันนารติโนอาคุอาตาคุปริณิมิตาทัศเสติทัศทากายา สัพเพนานาตตะวันนี้นออิติมันโตชุติมันโตนนวันโตยัสสสิโนมัทธมนนาอภิกามุภิกขุโนสัมิติมณานาสัทเหเตทีวะนิกายาสัพเพนานาตตะวันนีนอนามันว่าไงนะอกกัชูุยะจัญญะสัตติสาสหังปวงวัฒชาติมัคคิระโอคตินัมมนาสังวรทักขีโมฆะตารังนาขังจันทวะสิตาจิตตัง สุพมมาปรามาตโตจักรปุตตาอิทิมาโตสหัสนังกุมารโรติโสจักโสภคคัสมิติงมะนังสหัสภพมารกานังหาพมมาพิธิทติอุปปัโนชุติมันโตพิทมากายุยัสสิโสตัศเสถาอิสราอาคูปเจกวัตตวัติโนเตสัจัมมจัตโตอาคาาหาดิโตปริวาริโตเตจักรสภะอภิกันเตสึงเตชีเวสุพมเกมาราศิญหาอภิการมีภสษากันหาสักดิมัธยยังอิทันกัตถาคันัตถา Ragena pedang metewo sementa periwari tak mengumu tidak kucinai. Iti tetap mengasino kena asino api segi pani nata lama hajat serang ketawa nak perawang. Ia tak buku sekumi ku tenak yanto sewi cukup tetap so pencuta wati sang kutu asa yang wasi. Tanja sepang api nyaya wawah kita wana sekuma tetua mentiri setah. Sawa kesa senirati marah sinar api kanta dewi sana เตจะอาตะมามากรุงสุตตวพุทธศาสนังิตราเกหิปกามุณในสังรมปิอินเชยุงสภเวิชิตรสังขามากยาติตายสัชิโนมุตันหิสตาภูเตหิสาวกเกเตชเนสุตาตินโมเมพุทธเตชัสะรัตนายะธรรมิกาเตชาประสิทธิประสิเทวาณารยะปรามีสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะ ตุโลกาคัมภพีรักภกาสมุทธาภูตุงคังคาสะคังคาจสัสมพมะชยะประสิทธิพวันตุเตชยยะชยยะทารณิทารณิอุทัทิอุธะนีนาทินาทีชยยะชยยะขาคนละตนละนิสัยที่ายใสยเสนะมีรู้ละชัคลนนาราชี ชยยะชยยะคัมพีรัโสภีนาคินทะนาคีปีสาจะกภูตะการีชยยะชยยทุนนิมิตาโรคีชยยะชยยสิงคีสุธาธานมุขะชาชยยะชยยะวรุณมุขสาตาภุขันสาตาชยยะชยยะจัมปานินาคกุระคันถกชยยะชยยะ กัจฉคณนาตุรงสุการะพุชงสิหะพยคฆทีปาชายะชยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสียนารีกุนสุสุตินาราดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรนีตะเลสธาสุชยาชยะชยะธรณีสารติน สัทธาชยชยมังกราชปัญญาพะวัคเเกชยชยวรุณนายกเเชยชยราคะเสสุระูุ้ชเตชาชยชยภุมเวนทัคนาชยชยราชาธิราชารชัยชยชยปตวิงสักพังชยชยอารหันตาปเจกับพุทธสาวัง ชยะชัยะมเหสุโรหาโลหาอินเทวาชยะชยะพุมาสุรัคโขชยยะชยะนาโควิรุหโขวิรุปโขจันทิมานวิอินโทจะเวนเตโยจะตกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรตัตตารัตโกอัถารสะมหาเทวาสิทธิตตาปะสะอา ทาโยอิสิโนสาวกาสเพชยยะมาราโมพวันตุเตชยยะธโมจะสังโคจะทัสสะปาโรจะชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะเศรีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหอนตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธสัสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชัโย อุโกสะยมโพธิมันเถรปโมจิตาชยะตถาอมคขนามาเหสีโนชโยปิพุทธศาสิริมตโตอยังมารัสสะจะปปาปิมตโตปราชโยอุโกสะยมโพธิมันเถโพธิมันเถปะโมจิตาชยะตถา อินทพะนาเหสิโนชโยปิพุทธสสะสิริมตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตถาวิเทวาคณาเมหสิโนชโยปิพุทธสสะสิริมตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถา ปานะคะนามเหสีโนชโยปิพุทธสัจสิริมโตอายังมารัชจัปปาปิมโตปราชโยอุโกไะยังโพธิมันเถปะโมทิตาชยัตถานะคะพนะมเหสีโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัชจัปปาปิมัโตปราชโยอุโกสัน สยามโพชิมันทะมันเทปโมจิตาชย,ยสัทธาตถาตะะสัพพมัคคนามเมหสีนโชยยนชยันโตโพธิยาโมรีสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวงวิชยโหยหงหิชยสุชยมังคะเรอภะราชิตปันกลางเกสิเสศปะตะวิโพกเรอภิเศกีสัพพุทธานะอัตตปตโตปภูรทัตตสุนักขันตังสุมาขาะรัง สุนัขตังสุมังคารังสุปะพาตังสุหมืองติตังสุขโนสุโมตโตสุจักสุยตังภงมัจาริโสปะทักกีนังกายะกัมมังวาจากัมมังปะทักกีนังปะทักกีนังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทักกีนังปะทักกีนังนิกัตวานารัพพันติเตพระลักขีเนปะทักกีเนเตอัฏฐะอัฏฐะรัตถะสุขิตาวิปุญหาพุทธะสาสนีอโรคา สุขิตาโหะสะหัสเพธิยาติภิสุนันตุโคนโตเยเทวาอสมิงธานีอธิขาตาทีฆายุการสถานโหตุสุขิตาโหตุสภาาะทารักขตุสภาาะสตานังรักขันตุชินารรชินาศ,านาศาสานนังยากาจิปัฒนาเตสันทะเพปูเนตุโนรัฐาพุตการเรียปสัน ปวัสสันตุวส,สังวส,สาวหาวหารลกาโลกาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัพนิวาเรนตุจักสัพพธาไยยาสุขังจิตตสุขังอรหรันตุยถาหังเอวอมีสุตังอีกังสัมญญพมะงภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตตะวณิอนากะปิติกัสอารเมตตาโขภคะาวะพิโคอมันติสิพิขาวติพัทันเตติเตพิโุภาข่าวะโตปัจจะสุสภคขาวะอิตทโมจารูปปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทาตุธัมมัติิตตตาธมมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาตถาคตตอภิสัมพุทธชาติอภิสเมติอภิสัมพุทธชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเเสติปะยะเปติปะทะเปติปิวะรติปิภะชาติปุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาปิขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาัทธ,ธาตุ